โรงเรียนหนองน้ำใส เตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านความปลอดภัย มีครูเวรประจำวันทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยบริเวณหน้าประตูโรงเรียน มีเครื่องมือเครื่องใช้ที่จำเป็น เพื่อช่วยเหลือนักเรียนเมื่อมีอุบัติเหตุหรือเหตุฉุกเฉิน ด้านอาคารสถานที่ ห้องเรียนและสภาพแวดล้อมของโรงเรียน มีความร่มรื่น สะอาดพร้อมใช้งาน ห้องน้ำห้องส้วมสะอาดและเพียงพอ โรงอาหารมีที่นั่งเพียงพอ สะอาด ถูกสุขลักษณะ และมีการจัดเตรียมน้ำดื่มที่สะอาดตามจุดบริการต่างๆ
นักเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นักเรียนและครูมีความพร้อมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นักเรียนพร้อมเรียน ครูพร้อมสอน นำไปสู่ห้องเรียนแห่งความสุข
ชูนิ้วขึ้นมาสอง
เชียร์คำไหนคะมาตราไม่ตอตา ปูนาเอาปูนาสะกดยังไง
น้ำชา
น้ำชาใช่ไหมคะ อาสะกดยังไงน้ำชา
น้ำน้ำไม่โทน้ำชออาชา
ต่อไปเอามือไปไว้ที่ระดับตั้งวงบนที่เราเคยทำไปเมื่อกี้ อันนี้เรียกว่าปีกปรบข้าง ปีกปรบข้างนะลูก เลื่อนมาที่ข้างหน้าเรียกว่าปีกปรบหน้า
นักเรียนคะ
ค่ะ
เปิดเทอมวันแรกเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากเลยค่ะหนูอยากมาโรงเรียนหนูคิดถึงเพื่อนๆค่ะ เปิดเทอมวันแรกครูก็สอนเลยครับ
โรงเรียนวันแรกรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจค่ะได้เจอเพื่อนๆ
นักเรียนคะ
ครับ
มาโรงเรียนวันแรกเป็นยังไงบ้าง
สนุกมากครับ
สนุกมากเลยเหรอ มาวันแรกคุณครูให้ทำอะไรคะ
เรียนเลยครับ
อะไรนะ
เรียนเลยครับ
มาวันแรกก็เรียนเลยเหรอ
วิโอเขียนตามคำบอกวันนี้เป็นยังไง บ้างเราได้สิบเต็มสิบนะ
ชิวๆได้เท่าไหร่
สิบเต็ม
สิบเต็มสิบเนื้อเมฆได้เท่าไหร่
แปดครับ
<laughs> นักเรียนคะ มาโรงเรียนวันนี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่
อ่านนิทาน
อ่านนิทาน โอเค